ซื้อคอมเซ็ตในงานคอมมาร์ทมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เทียบกับไปซื้อออนไลน์หรือว่าซื้อหน้าร้านแบบไหนคุ้มกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคอมเซ็ตที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับไอรินบอลเนี่ยซื้อมาจากในงานคอมมาร์ทเมื่อวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยเซตนี้เนี่ยจะอยู่ในงบประมาณ 30,000 บาทด้วยกัน ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัว CPU นะครับผมเป็นตัว Intel Core i5 73 นะครับรหัส 13500 นะมี on board นะครับการ์ดจอนะครับเป็นตัว Galax นะ RTX 4060 Ti One Click OC นะครับ RAM นะครับผมเป็นของ Corsair นะครับขนาด 32 GB DDR5 Bus 6000 ตัว Vengeance นะครับบอกเลยว่า RAM ตัวนี้เนี่ยคือเทพมากเลยนะ SSD นะครับเป็น WD Black SN 770 เป็น M.2 PCIe 4.0 ขนาด 500 กิกนะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็จะมีตัวเมนบอร์ดนะผมเป็นของ Gigabyte B760M รหัส DS3H RAM DDR5 นะ แล้วก็มาดูตัว Power Supply นะครับเป็นของ Antec Atom V650 หรือว่า 650 วัตต์นั่นเอง ตัวนี้ไม่ได้ 80 พัทนะแอบเสียดายนิดนึง แล้วก็สุดท้ายนะครับ ตัวเคสสีดำอันนี้นะเป็นของ Antec นะครับ รหัส NX 292นะสิริรวมแล้วทั้งหมดนะครับ คอมเซ็ตนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 34,590 บาทด้วยกัน แต่ว่าไอมินบอลเนี่ยได้ส่วนลดเพิ่มอีกนะครับ เมื่อจ่ายผ่าน Shopee แล้วก็จ่ายเต็มจำนวนนะไม่ได้ผ่อนนะครับ ก็คือจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 15% นะครับ เท่ากับว่าคอมเซ็ตนี้ทั้งหมดนี้เนี่ยทั้ง 7 ชิ้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็คือจะจ่ายไปในราคาอยู่ที่ 29,400 กับอีก 1 บาทด้วยกันนะ เรียกได้ว่าคือโคตรคุ้มนะครับ ยังไม่พอยังมีของแถมอีก 1 ถุงใหญ่นะครับ ข้างในเนี่ยคือของเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูว่าเขาแถมอะไรบ้างนะครับ
อันแรกนะครับเป็นแผ่นรองเมาส์ RGB นะ2นะครับกระเป๋าเป้กันน้ำ WD Black อีกอันนึงแบบนี้3นะครับแถมเมาส์ Gaming Slider 03 อีก 1 อันขอวางไปแล้วก็จะมีตัวแผ่นรองเมาส์นะครับอันที่ 4 เป็นแผ่นรองเมาส์ผืนใหญ่ประมาณนี้ 1 ผืนนะครับเป็นของ Aorus นะให้ดูด้านล่างตรงนี้มีเขียนไว้อยู่ขอวางไปเลยครับแผ่นรองเมาส์5นะครับเป็นเสื้อกันหนาว WD นะครับผมสีฟ้าสวยเลยนะชิ้นที่6นะผมเป็นพัดลม RGB 120 มิลของ Antec แถมมาให้อีก 1 ตัวแล้วก็จะมีตัวกระเป๋าผ้าของ Intel นะครับชิ้นที่ 7 แล้วก็จะมีตัวชิ้นที่ 8 นะครับเป็นบัตรคูปอง Lotus 100 บาท แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะสายชาร์จมือถือนะครับอันนี้คือไอ้บอลชอบมากเลยนะคือเป็นตลับนะครับมีทุกหัวชาร์จเลยแบบนี้นะแบบยืดหดได้เป็นของแบบเล็กๆน้อยๆประมาณนั้นนะครับ
รวมของแถมที่เอ็นบอลได้มาเนี่ยทั้งหมด 9 ชิ้นด้วยกันเลยนะ แต่จริงๆแล้วนะครับไอ้นินบอลเนี่ยต้องได้ของแถมทั้งหมด 10 ชิ้นนะสิ่งที่ 10 มันหายไปนะครับก็คือตัวเก้าอี้สนามนะครับเพราะว่าของมันหมดแล้วนั่นเองนะนี่แอบเสียดายเหมือนกันรู้งี้น่าจะซื้อตั้งแต่วันที่ 1 วันที่ 2 ก็คงได้ของแถมครบแล้วนั่นเองนะอันนี้คือไปวันที่ 3 ของแถมมันล่อยหลอนะครับผม ทีนี้กลับมาที่คอมเครื่องหลักของเรานะครับถ้าเราประกอบคอมแบบเซตนี้เป๊ะๆเลยนะถ้าซื้อจากออนไลน์เนี่ยเทียบกับราคาในคอมมาร์ทมันแตกต่างขนาดไหนนะครับโดยไอ้บอลเนี่ยได้ไปหามาแล้วนะครับโดยเลือกจากร้านค้าที่ถูกที่สุดแล้วก็น่าเชื่อถือด้วยนะอันนี้คือยังไม่รวมโค้ดลดแล้วก็ค่าขนส่งนะครับผมสิริรวมแล้วนะครับ7ชิ้นนี้เนี่ยรวมกันเป็นคอมเซตนี้เนี่ยถ้าซื้อออนไลน์นะครับถ้าซื้อออนไลน์เอาแบบราคาถูกที่สุดนะครับรวมแล้วจะมีราคาอยู่ที่ 34,671 บาทนะครับจะเห็นได้ว่าราคาตั้งต้นเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวคอมมาร์ทแล้ว 34,590 นี่ก็คือมันต่างกันแค่100กว่าบาทเท่านั้นเองนะไม่ได้ต่างกันเป็นแบบหลักพันหรือว่าหลักหมื่นอะไรขนาดนั้นนะครับเมื่อเทียบกับคอมเซ็ตในราคาช่วงประมาณ 30,000 บาทนั่นเองแล้วก็ถ้าซื้อคอมเซ็ตนี้จากหน้าร้านนะครับอันนี้เนี่ยไอ้บอลขออ้างอิงจากร้าน IT City แล้วกันนะเพราะว่าคอมเซ็ตนี้เนี่ยไอ้บอลซื้อจากร้านเขานั่นเองนะครับโดยราคาหน้าร้านนะครับอันนี้เอาจากราคาปกติก่อนที่เขาจะหักส่วนลดนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 39,400 กับอีก 5 บาทด้วยกันนะผมจะเห็นได้ว่าถ้าซื้อหน้าร้านเนี่ยจะมีราคาที่แอบสูงกว่าซื้อในงานคอมมาแล้วก็ซื้อออนไลน์อยู่พอสมควรเลยนะ จากที่เพื่อนๆเห็นการเปรียบเทียบราคาไปแล้วนะครับผมคราวนี้เนี่ยเรามาดูข้อดีข้อเสียของการซื้อคอมเซ็ตในงานคอมมาร์ทกันบ้างนะครับผมข้อดีของการซื้อคอมเซ็ตในงานคอมมาร์ทนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือราคามันถูกนั่นเองนะครับผมจะเห็นได้ว่าราคาคอมเซ็ตในงานคอมมาร์ทนี่มันมีโปรโมชั่นเยอะมากนะครับแล้วถ้าใครยิ่งจ่ายเต็มเนี่ยจะจ่ายในจำนวนไม่ได้ผ่อนนะครับก็คือจะได้ส่วนลดที่มันเพิ่มขึ้นไปอีกประหยัดกว่าซื้อราคาปกติเนี่ยคือหลักพันจนถึงหลักหมื่นเลยนะอย่างที่2นะครับก็คือของแถมเยอะมากนะครับเยอะจนแบบโอ้โหมันจะเยอะไปไหมพี่นะก็คือแบบซื้อแรมเจ้านี้การ์ดจอเจ้านี้ CPU เจ้านี้คือแต่ละเจ้านี้ก็คือจะให้ของแถมกันมาทุกเจ้าเลยนั่นเองนะครับซื้อคอมเซ็ตที่มีอุปกรณ์ข้างใน7ชิ้นแบบนี้เนี่ยก็คือของแถมเนี่ยยังเกิน7ชิ้นไปอีกนะซึ่งถ้าใครเนี่ยไม่ได้แคร์เรื่องของแถมอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็ข้ามข้อนี้ไปก็ได้นะอย่างที่3นะครับสินค้าแทบจะทุกชิ้นเลยนะครับสามารถผ่อน 0% ได้นะครับกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการพร้อมกับมี cashback โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือมันเยอะกว่าโปรที่อยู่ในออนไลน์แล้วก็ซื้อตามร้านค้าปกติแน่นอนอันนี้คือถูกใจสายผ่อนนะผมใครที่กะไปผ่อนแบบ 0% 10 เดือน 24 เดือน 36 เดือนเนี่ยอันนี้คือต้องไปซื้องานคอมมาร์ทเท่านั้นเลยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับข้อที่4คอมเซ็ตภายในงานคอมมาร์ทเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะครับราคาตั้งแต่ไม่ถึงหมื่นยันจนแบบ 200,000 300,000 เนี่ยก็มีให้เลือกสรรนะ ถัดมานะครับมาดูข้อเสียของการซื้อคอมเซ็ตในงานคอมมาร์ทกันบ้างนะครับเรื่องแรกเลยนะครับอันนี้คือไอ้บอลเจอกับตัวเลยนะครับคือไอ้บอลเนี่ยไปงานตั้งแต่บ่ายโมงนะครับผมบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยจนสุดท้ายแล้วนะครับไอ้บอลได้คอมเซ็ตนี้กลับบ้านเนี่ยตอน 1 ทุ่มครึ่งนะครับก็คือกว่าเขาจะประกอบเสร็จนู่นนั่นนี่ขายดีจัดนะครับ ต้องแกะคอมมาประกอบใหม่เนี่ยใช้เวลาประกอบนานมากนะครับไอ้บอลเนี่ยรอประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะสิริแล้วเนี่ยไอ้บอลต้องโดนค่าจอดรถไป 140 บาทนะครับก็คือจอด 7 ชั่วโมงชั่วโมงละ 20 บาทนั่นเองนะแล้วก็มีเรื่องบ่นอีกนิดหน่อยนะครับคือไอ้บอลเนี่ยซื้อคอมบวกโน้ตบุ๊กนะครับราคาเกิน 50,000 นะบวกเสร็จแล้วเนี่ยไอ้บอลจ่ายไปเกิน 50,000 บาท แต่ไม่ได้บัตรจอดรถฟรีนะครับเพราะว่าโควต้าบัตรจอดรถเขามีจำกัดนะครับผมแอบไปถามพนักงานมาก็คือใน 1 วันนี้เนี่ยจะมีโควต้าจอดรถฟรีทั้งหมด 200 คันด้วยกันนะครับจอดฟรี 6 ชั่วโมง อย่างที่2นะครับเดินทางค่อนข้างลำบากนะครับถ้าใครไม่มีรถยนต์เนี่ยก็คือต้องนั่งรถไฟฟ้าไปเท่านั้นเลยนะครับลงสถานี BTS บางนานะครับแล้วก็ถ้าซื้อของใหญ่แบบนี้เนี่ยก็คือต้องให้พนักงานนะครับเข็นไปที่จุดบริการแท็กซี่นะครับแล้วค่อยขึ้นแท็กซี่นั่งกลับอะไรทำนองนั้นนะซึ่งส่วนตัวคิดว่าเนี่ยถ้ามันจัดศูนย์สิริกิติ์มันจะดูดีกว่านะครับเพราะว่ามันเดินทางง่ายกว่าแล้วก็อยู่ใกล้เมืองกว่าด้วยนั่นเองนะบางนาเนี่ยมันค่อนข้างไกลนะครับถ้าใครแบบอยู่รังสิตอยู่ปทุมเนี่ยคือขับรถกันขึ้นทางด่วนวุ่นวายอยู่นะแถมตอนเย็นเลิกงานเนี่ยรถติดอีกอย่างที่3นะครับซื้อคอมเซ็ตภายในงานคอมมาร์ตนี่เนี่ยเขาไม่มีลงโปรแกรมหรือว่าลง Windows อะไรให้นะครับเป็นตัวหน้า BIOS เพียวๆเปล่าๆเลยเพื่อนๆเนี่ยต้องไปหาลง Windows อะไรเองนะครับหรือว่าไปซื้อคีย์ Windows แท้จากร้านค้าร้านนี้แล้วก็เอาคอมเครื่องนี้เนี่ยไปให้เขาลงให้จากร้านค้าที่ใกล้สาขานั้นก็ทำได้เหมือนกันหรือว่าถ้าใครทำเป็นเนี่ยก็ลงเองก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยนะ ข้อที่ 4 คอมเซ็ตภายในงานคอมมาร์ตนี้เนี่ยไม่สามารถปรับเปลี่ยนสเปคได้นะครับผมก็คือถ้าเซตนี้ให้มายังไงก็คือต้องไปอย่างนั้นเลยนะครับแต่เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปซื้อพวก SSD หรือว่า RAM เนี่ยมาใส่เพิ่มได้นะครับผมโดยที่ให้เขาถอดแกะให้เลยอันนี้คือทำได้นะแต่ไม่สามารถแบบจะเปลี่ยน CPU จาก i5 เป็น i3 หรือว่าเปลี่ยนเป็น i7 อันนี้คือทำไม่ได้นะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 6 ฝีมือช่างประกอบคอมในงานคอมมาร์ตนี้เนี่ยไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่นะครับก็คือเขาต้องเร่งประกอบคอมที่แบบมีจำนวนเยอะมากๆนะทำให้เนี่ยอาจจะมีการตกหล่นได้นะครับซึ่งเจ้าคอมเครื่องนี้เองเนี่ยจะบอกว่าไอ้บอลก็เจอปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับก็คือตัวน็อตที่เขาใส่ตรงเมนบอร์ดเนี่ยคือใส่มาให้ไม่ครบนะครับน็อตเนี่ยมันขาดไป 3 ตัวนะครับแล้วก็ตัว backplate ด้านหลังนี้เนี่ยก็คือใส่มาไม่ตรงนะผมมันแอบเบี้ยวๆนะซึ่งอันนี้เนี่ยคือไอ้บอลแอบดัดไปแล้วนะครับผมจนสุดท้ายจนรอดแล้วเนี่ยคือไอ้บอลเนี่ยต้องถอดบอร์ดแล้วก็เอามาใส่ใหม่อีกทีนะผมแล้วก็ขอแอบบ่นอีกนิดนึงนะครับตัวเคสที่เขาให้มาเนี่ยกล่องเคสเขาให้มาเนี่ยไม่ได้แถมน็อตหรือว่าหัวน็อตอะไรมาให้เลยนะครับอันนี้เข้าใจว่าช่างเนี่ยคงลืมใส่กลับมาให้คืนนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีน็อตอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยแล้วจะหาน็อตแบบนี้มาใส่จากไหนเนี่ย สายไฟเนี่ยก็ไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นนะผมก็ยัดไว้ให้มันแบบเปิดติดก็โอเคละ ถัดมานะครับมาดูข้อดีของการประกอบคอมหน้าร้านกันบ้างนะครับเรื่องแรกเลยนะที่เป็นจุดเด่นของการประกอบหน้าร้านนะครับก็คือสามารถตัดสเปคได้ตามใจเราเลยนะผมชอบชิ้นไหนชิ้นไหนเนี่ยก็เลือกมาใส่ที่คอมของเราได้เลยนะ2นะครับก็คือได้ของเร็วนะครับไปถึงหน้าร้านเนี่ยสั่งเขาเอาอันนู้นเอาอันนี้เดี๋ยวเขาก็ประกอบให้นะครับเบ็ดเสร็จถ้าไม่ได้เล่นท่ายากอะไรนะครับประกอบคอมสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยก็เสร็จ1เครื่องแล้วนะไม่ต้องไปรอแบบคอมมานะครับ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหเสียเวลาทั้งวันน่ะ ข้อที่3นะครับประกอบคอมเซ็ตหน้าร้านนี้เนี่ยเขาจะมีบริการลงโปรแกรมลง Windows ให้ด้วยนะครับถ้าไปซื้อคอมในงานคอมมาร์ทหรือว่าซื้อออนไลน์เองนี่เนี่ยก็คือจะไม่มีบริการอะไรแบบนี้ให้นะพูดง่ายๆก็คือถ้าเราไปประกอบคอมที่ร้านเนี่ยเขาจะมีพนักงานคอยบริการ service ให้เรานั่นเองนะ ข้อที่ 4 ประกอบคอมหน้าร้านนี้เนี่ยบางร้านนะครับใช้คำว่าบางร้านเนี่ยสามารถผ่อนได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีบัตรเครดิต อารมณ์แบบใช้แค่บัตรประชาชน หรือว่าบัตรอีออนอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าการผ่อนแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีดอกเบี้ยนะครับผมสุดท้ายข้อที่5นะครับก็คือฝีมือช่างในงานประกอบคอมของร้านค้านี้เนี่ยมันจะดูเนี้ยบกว่างานประกอบคอมในงานคอมมาร์ทนะผมเพราะว่าช่างตามร้านค้าเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องรีบหรือว่าต้องทำรอบอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ใช่แบบวันหนึ่งขายเป็น100เครื่อง200เครื่องถ้าเป็นในงานคอมมาร์ทเนี่ยเขาต้องรีบไงแต่ช่างเนี่ยวันหนึ่งเขาแบบประกอบแค่10เครื่อง5เครื่องอะไรเนี่ยมันก็งานละเอียดกว่าช่างใจเย็นกว่าไม่ต้องรีบร้อนอะไรนั่นเองนะส่วนข้อเสียของการประกอบคอมตามหน้าร้านนะครับอันนี้เอ็นบอลเนี่ยคิดออกข้อเดียวเลยนะครับก็คือราคาเนี่ยมันค่อนข้างสูงนั่นเองนะเมื่อเทียบกับไปซื้อในงานคอมมาร์ทหรือว่าไปซื้อตามออนไลน์ คราวนี้ผมเรามาดูข้อดีข้อเสียนะครับของการซื้อคอมในช่องทางออนไลน์กันบ้างนะครับผมข้อดีของการซื้อของออนไลน์นะผมเรื่องแรกเลยนะครับก็คือราคาถูกนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าที่ไอ้บอลเปรียบเทียบไปนี้เนี่ยมันราคาถูกพอๆกับคอมมาร์ทเลยนะอย่างที่2นะครับก็คือเราสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบเลยนะครับแบบอยากได้ของชิ้นนี้เป็นยี่ห้อนี้ของชิ้นนั้นเป็นอีกยี่ห้ออื่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเราเลยแล้วก็มีร้านค้าให้เราเลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลายแพลตฟอร์มด้วยนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับข้อที่3ก็คือไม่ต้องเสียเวลาเสียค่าเดินทางไปซื้อคอมที่งานหรือว่าไปซื้อที่หน้าร้านนั่นเองนะครับผมอันนี้คืออยู่บ้านกดของชิวๆเดี๋ยวของก็มาส่งนั่นเองนะ ต่อมานะครับเรามาดูข้อเสียของการซื้อของออนไลน์กันบ้างนะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเราไม่สามารถได้ของทันทีนะก็คือต้องรอของมาส่งนะครับยิ่งวันไหนที่เป็นช่วงแบบโปรโมชั่น 11 เดือน 11 12 เดือน 12 เนี่ยของมันอาจจะส่งล่าช้าหน่อยนะถ้าใครที่แบบอยากได้ของทันทีเนี่ยออนไลน์ตรงนี้ก็ไม่ตอบโจทย์นะครับผมอย่างที่2นะครับก็คือเราต้องมาประกอบคอมเองนะครับถ้าใครที่แบบซื้อมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้นี่เนี่ยก็คือต้องมาประกอบเองทั้งหมดเลยนะผมเขาไม่มีประกอบมาให้นะบอกเลยว่าถ้าใครที่ประกอบไม่เป็นนะครับแล้วมาเริ่มประกอบใหม่เนี่ยคือเสียเวลาเป็นชั่วโมงเป็นวันๆนะครับโดยเฉพาะตัว front panel นี้เนี่ยอันเล็กๆนี่เนี่ยก็คือโอ้โหกว่าจะเสียบเข้ารูเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ใช้เวลาค่อนข้างนานก็คือการจับสายไฟนั่นเองนะนี่ยังไม่รวมถ้าประกอบไปแล้วเปิดไม่ติดหรือว่ามีปัญหาอื่นๆอีกนะบอกเลยว่ามันโคตรเสียเวลานะครับผม ข้อที่ 3 เวลาสินค้ามีปัญหาเนี่ยมันเคลมค่อนข้างลำบากนะครับยิ่งถ้าเราซื้อตามร้านค้าที่แบบมันไม่มีหน้าร้านอยู่แล้วเนี่ยเวลาเราจะไปเคลมนะครับเราต้องไปติดต่อกับ distributor โดยตรงต้องส่งของทางไปรษณีย์เคอรี่ไปให้ที่ distributor นั้นเช็คให้นู่นนั่นนี่นะครับซึ่งมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็ลำบากอยู่ระดับหนึ่งเลยนะซึ่งต่างจากการที่เราซื้อในงานคอมมาร์ทหรือว่าตามหน้าร้านนะครับที่เราซื้อร้านไหนก็ไปเคลมร้านนั้นได้เลยนั่นเอง ข้อที่ 4 ซื้อคอมประกอบจากออนไลน์นี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่มีลง Windows หรือว่าลงโปรแกรมให้นะครับเหมือนกับซื้องานคอมมาร์ทนั่นแหละนะซึ่งต้องทั้งประกอบเองแล้วก็ลงโปรแกรมเองด้วยนะแต่ถ้าใครที่เชี่ยวชาญเรื่องแบบนี้อยู่แล้วก็ซื้อออนไลน์ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็สุดท้ายข้อที่ 5 ซื้อของออนไลน์เนี่ยระวังโดนของยัดไส้นะครับจากที่เป็นข่าวเพื่อนๆเห็นกันมานะครับการ์ดจอยัดไส้เป็นมือ 2 มาประกันเนี่ยเดินไปแล้วนะครับแต่ก็เอามาขายเป็นแบบมือ 1 ประกันยังไม่เดินนะครับรวมถึง CPU เนี่ยบางร้านนำเข้ามาจากจีนทำให้มีราคาถูกนะครับจะเคลมทีหนึ่งเนี่ยก็ว้าวุ่นกันน่าดูเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านตัว distributor ที่เป็นคนกลางนั่นเองนะแบบเจ้านี้ไปซื้อจากจีนมาโดยตรงแล้วก็มาขายให้มันถูกๆนั่นเองยังไงถ้าเราซื้อของออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่าอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมเช็คเครดิตร้านดีๆกันด้วยนะ สรุปแบบสั้นๆอีกรอบนะครับถ้าใครที่แบบอยากได้คอมเซ็ตราคาถูกๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆสะดวกนะผมแนะนำว่าก็ไปคอมมาร์ทก็ดีเหมือนกันนะผมเพราะว่าของที่มันได้เนี่ยมันค่อนข้างคุ้มจริงๆนะครับแนะนำว่าถ้าจะไปซื้อคอมเซ็ตในงานคอมมาร์ทเนี่ยควรไปตั้งแต่วันที่ 1 หรือว่าวันที่2นะครับเพราะว่าของมันยังมีของแถมยังเหลือเยอะอยู่นะถ้าไปวันที่ 3 วันที่ 4 อาจจะเป็นเหมือนแอดมินบอลก็คือของหมดต้องรอประกอบค่อนข้างนานนะครับรวมถึงของแถมเนี่ยมันก็ร่อยหลอได้ไม่ค่อยครบละส่วนถ้าใครที่แบบเงินไม่ใช่ปัญหานะครับเน้นความสบายใจนี้เนี่ยแอดมินบอลก็แนะนำให้ไปประกอบที่หน้าร้านเลยจะดีกว่านะผมเพราะว่าช่างงานประกอบเขาอะไรเนี่ยจะดูใจเย็นแล้วก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไรนะครับรวมถึงไม่ต้องไปเบียดเสียดเสียเวลาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็คือเดินทางไปแค่ร้านค้าก็จบเลยชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้คอมเครื่องหนึ่งกลับมาละสุดท้ายนะครับซื้อออนไลน์นะครับก็คือจะเหมาะคนที่แบบไม่อยากออกจากบ้านนะรออยู่บ้านเฉยๆของก็มาส่งแล้วนะครับแล้วก็อยากได้ของราคาถูกนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้แคร์เรื่องของแถมนะครับแล้วก็วัดกันช่วงโปรโมชั่นนี้เนี่ยช่วง 11 เดือน 11 หรือว่า 12 เดือน 12 เนี่ยซื้อออนไลน์เนี่ยมันถูกกว่าคอมมาร์ทอีกนะแต่การซื้อออนไลน์เนี่ยเพื่อนๆต้องมี skill ในการประกอบคอมรวมถึง skill ในการลงโปรแกรมลง Windows อะไรต่างๆด้วยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการเปรียบเทียบการซื้อคอมตามช่องทางต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคอมคราฟกันด้วยนะครับ